ตำนานแห่งกระบี่ล่องเมฆกับหมัดเงาพิรุณ ณ ดินแดนอันไกลโพ้นมีสำนักยุทธเก่าแก่ชื่อว่า เขาเมฆาทมิฬ ว่ากันว่าผู้ใดฝึกสำเร็จวิชา ประจำสำนักจะสามารถห่อเหินท่องยุทธภพไร้ผู้ต้าน ณ สำนักนี้มีศิษย์สองคนที่เก่งกาจยิ่งนักนามว่า ไปจิ้งผู้อ่อนโยนเฉลียวฉลาดผู้ฝึกหมัดเงาพิรุณ หลางหยุนหนุ่มผู้แข็งแกร่งฝึกกระบี่ล่องเมฆา ทั้งคู่เริ่มต้นเส้นทางยุทธภพด้วยกันตั้งแต่วันที่ก้าวเข้าสำนักเมื่อวัยเยาว์ แต่วันเวลาค่อยๆเปลี่ยนจิตใจคน ไปจิ้งมักตั้งใจฝึกยุทธอย่างสงบ นิ่งใส่ใจกับความสมดุลระหว่างร่างกายกับจิตใจ หลางหยุนกลับเอาแต่เร่งวันเร่งคืนฝึกกระบี่เพียง เพื่อจะก้าวข้ามผู้อื่นสะสมชื่อเสียง เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองต่างได้รับการขนานนามว่าศิษย์อันดับหนึ่งของสำนัก แต่ตำแหน่งมีเพียงหนึ่งเดียว ในค่ำคืนหนึ่งเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงส่องผ่านยอดไม้หลางหยุนเอ่ยคำท้าเย็นชา ไปจิ้งในยุทธภพไม่มีที่ว่างสำหรับสองผู้เก่งกาจมีค่ากับเจ้าเท่านั้นใครกันแน่ จะได้เป็นอันดับหนึ่ง